แล้วเดี๋ยวแม่ค้าส่องไฟให้ดู มีฐานวางไหม ไม่มีเลยพี่จ๋า
แต่ว่าถ้าเป็นก้อนหินนะเป็นทรงแบบเอาผ้าก่อนวล้ๆอะสวยจะต่างกับลูกแก้ว
อุ๊ยอันนี้สวย โอ เอาเอาผ้าวางรองก็ได้ เอาผ้าวางรอง feel แบบให้มันดูขลังขลังไม่ใช่ขลัง เป็น feel แบบเวทมนต์ magic อะนะคะ แล้วก็วางเป็นผ้าขาวหรือผ้าอะไรก็ได้วางสวย
ผ้าแบบกำมะหยี่อ่ะดูแบบสวยมาก
อืม ใช่ <laughs> ก็คือไปแบบไกลมาก พี่ขาอะแม่ค้ามีให้พี่เลือกสองก้อนที่ก้อนสวยๆเท่ากันเลยพาราอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นหินฟลูออไรต์นะคะ เป็นหินแห่งสติปัญญาเนาะ เอาวางไว้ใกล้ตัวเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างในเรื่องของความนะคะ เป็นอ่าทำให้ตระหนักรู้ถึงความมีสติปัญญาเพิ่มขึ้นอ่ะ นี่เลย แม่ค้าเชียร์ก้อนนี้ ก้อนนี้คือสวย เหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะ
ประเด็นคือพี่เขา
ดูพิเศษดี
อยากได้ฐานด้วยแล้วก็ไฟด้วย
ฐานเหรอ พี่